และคลิปนี้เราก็จะมาทำการจัดอันดับตัวต้นเกมในแมป Toilet Tower Defense แล้วมาดูกันว่าตัวละครตัวไหน จะเป็นตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุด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 ไม่มีตัวละคร Toilet Tower Defense ใช้ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เว็บ Bew PaKorn มีตัวละคร Toilet Tower Defense ขายเยอะแยะมากมายเลย เพียงแค่เข้ามาตรงนี้ซื้อตัวละครได้ทันที แล้วก็จะมีออเดอร์ตัวละครมาให้เลือกทุกตัวในแมปเลยนะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลย อันนี้ซื้อแล้วได้ตัว 100% นะฮะ หรือว่าใครอยากจะเป็นสายเสี่ยงดวงนะครับ ก็จะมีสุ่มตัวละครด้วยนะครับ นี่เลย ร้านดีส่งไวใส่ใจลูกค้ามาเลือกซื้อได้ที่เว็บ Bew PaKorn ลิงก์ด้านล่างคลิปจ้า เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมากับตัว News ตัวใหม่ของผมนะครับผมนั่นก็คือ ID นี้เลยนะฮะ ถ้าใครเจอกันในเกมก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการลองจัดอันดับหรือว่ามาเปรียบเทียบตัวต้นเกมนะครับ ทุกคนว่าตัวไหนจะเป็นตัวต้นเกมที่เหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าผมคนเดียวเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าตัวละครตัวไหนจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพาไปดู แล้วก็ให้ทุกคนได้ตัดสินใจนะครับผมว่าแนวไหนที่มันเข้ากับตัวเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวแรกนะครับผมที่ผมเอามานะฮะนั่นก็คือ TV Woman นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครต้นเกมได้นะครับ เพราะว่า TV Woman เนี่ยก็ค่าวาง 300 นะครับ แล้วก็พอวางแล้วเนี่ยมันสามารถติดไฟได้ด้วยนะครับ ตัวมอนลูกกระจอกใน wave แรกๆ wave 2เนี่ยโดนไฟก็คือตายหมดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยครับตัว 40% ในตู้ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมอวยมากเลยนะผมรู้สึกว่าวงต้นเกมเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จัดการบอลได้ดีนะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องเข้าไปดูในด่านว่าจะเป็นยังไงกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับคือแบบโคตรแพงเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะนั่นก็คือ Engineer นั่นเองนะครับผมซึ่ง Engineer เนี่ยต้นเกมดีนะครับผมแล้วก็กลางเกมก็ยังคงดีนะยันท้ายเกมเลยนะแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยต้องใช้ร่วมกับตัวอื่นนิดนึงนะครับผม Engineer ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีเลยนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวต้นเกมยอดฮิตเลยนะครับนั่นก็คือ Drak Speaker นั่นเองนะครับผมก็ standard นะครับผมคนใช้กันเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์คาเมล่านั่นเองนะฮะไอ้ส่วนของเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าเนี่ยเอาจริงตัวนี้ผมชอบมากนะผมรู้สึกว่าความสามารถของมันเจ๋งดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในด่านกันนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นครับทุกคนคือผมคิดว่าผมควรที่จะต้องเอาตัวออกสักตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวเงินไปแทนนะครับทุกคนซึ่งผมมองว่าวิธีการที่เราจะวัดได้เนี่ยนะครับผม ตัวต้นเกมเนี่ยนะมันเป็นตัวที่เพียงแค่รับมือมอนรอครับรอให้เราเนี่ยวางตัวตังเสร็จนะครับผมแล้วก็รอเพื่อที่จะวางตัวท้ายเกมนะครับหรือว่าพวกไททันอะไรต่างๆนะครับคือถ้ามันเป็นตัวละครที่สามารถรับมือต้นเกมได้สบายแล้วก็ไม่สามารถมีใครผ่านตรงหน้ามันไปได้เนี่ยอันนี้คือผ่านเลยอันนี้คือตัวที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนอ่ะเราก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับไปกันร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ แล้วก็ในส่วนของรอบแรกนี้นะครับผมเราก็จะเอาเป็น hard เลยนะครับเพราะว่าคนส่วนมากเขาไม่ฟาร์มหรอกนะครับผม easy medium เนี่ยคนเขาไม่ฟาร์มกันนะฮะเขาก็น่าจะฟาร์มกันที่ hard nightmare นะครับผมซึ่งผมว่าเรามาวัดกันที่ตรง hard ละกันนะครับทุกคนคืออันดับแรกเนี่ยเกมนี้นะครับผมจะลองใช้เป็น TV Woman นะครับแล้วก็มาดูกันว่า TV Woman เนี่ยจะสามารถรับมือให้เราได้ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะโอ้โหเริ่มแรกผมว่าผมควรวางฟักทองนะเอาจริงอันนี้ผมจะวางตามแผนเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะใช้ TV Woman ก่อนนะครับแล้วก็เราจะใช้แค่สัก1ตัวก็น่าจะโอเคแล้วปะผมว่าผมจะใช้แค่1ตัวพอนะครับแล้วก็พวกนี้เราควรที่ให้มันเข้าบ้านไว้เนี่ยเอาเป็นว่าเราจะพยายามไม่ให้ใครเข้าบ้านละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการวาง TV Woman ไว้ข้างหลังนี้ละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้ใครเข้าบ้านเรานะฮะนี่เลยอ่ะตัวแรกเราก็วางไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวตัวหลังเนี่ยจริงๆผมอยากจะวางมันแค่1ตัวนะก็คือ1ตัววางตรงไหนก็คือจบเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปกติแล้วเราก็น่าจะไม่ได้วางแค่1ตัวนะผมว่าแต่ว่าจะพูดไปมันก็คือความสามารถของตัวละครมันเองอะทุกคนคือวางต้นเกมมันโอเคแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็จะวางฟักทองไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถวางฟักทองได้ตันตอน wave ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าตัวละครต้นเกมเนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะต้องส่งตัวละครตัวเงินไปให้ตันนั่นเองนะฮะโอเคผมว่าตัวมันอาจจะเยอะเกินไปผมต้องเอามาวางข้างหลังหน่อยแล้วว่ะทุกคนนี่ครับเอามาวางข้างหลังสักหน่อยแล้วก็นี่พอมีเงินนิดหน่อยเราก็อัพตัวเงินไปเลยนะครับตอนนี้ผมว่า TV Woman น่าจะจัดการได้อยู่นะจัดการได้อยู่ปะเนี่ยเราน่าจะต้องอัพแล้วแหละทุกคนฝั่งนี้นะครับผมว่าเราต้องอัพแล้วสักหนึ่งขั้นนะเพราะว่ามันเริ่มตีมอนไม่เข้าแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โหเฮ้ยผมว่าน่าจะแย่อยู่นะเนี่ยตัวนี้ผมว่าเราก็ต้องอัพนะครับผม500ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมอนเข้าบ้านนะฮะนี่ตอนนี้ก็คือข้อดีของมันคือมันมีติดเผาไงทุกคนพอมันติดเผาเนี่ยเห็นปะรับมือได้สบายเลยนะครับแต่ว่าผมจะอัพรอแล้วกันเนาะ อัพรอดีไหมวะโอ้โหอัพตังค์ไม่ทันแล้วเมื่อกี้โอ้โหอัพตังค์ช้าไปซะแล้วสิโอ้โหเฮ้ยบอสมาเชี่ยแล้วมันทำให้ TV Woman หลับครับทุกคนอันนี้คือปัญหาเลยนะครับผม TV Woman หลับครับแย่แล้วโอ้โหทำไงวะครับเนี่ยคือวงมันต้องใหญ่อะทุกคนทำไงวะแย่แล้วแย่แล้วแย่จริงครับตอนนี้นี่ครับพอมันทำให้ TV Woman เราหลับทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้ผมก็เลยต้องจัดการบอสนะครับผมตอนนี้โอ้โหว้าวุ่นจัดจัด TV Woman เอาไม่ค่อยอยู่เลยว่ะทุกคนโหจะแตกไหมเนี่ยบ้านแตกไหมครับเนี่ยอย่านะโอเคครับบ้านไม่แตกครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมขอให้รอดตรงนี้ไปได้ก่อนแต่ว่าโอ้โหทำไมมอนแต่ละตัวมันโหดร้ายกันจังวะตอนนี้นะครับนี่นะทุกคนดูดิมอนโคตรโหดนะครับโอ้โหถ้ามาอีกเนี่ยเราอาจจะตุยนะเนี่ยทุกคนผมว่าเราคงจะต้องได้อัพตัวนี้แล้วล่ะครับผมอ่ะรอตังครับตังมานี่ครับนี่ครับบอสโอ้โหบอสมันแช่เราก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะได้ตีมันนะตอนเนี้ยปัญหาอีกแล้วครับปัญหาจัดๆเลยครับนี่ครับผมอัพ TV Woman ตันไปแล้ว1ตัวนะตอนนี้โอ้โหทีมนี้ค่อนข้างที่จะว้าวุ่นเลยครับการที่จะเลี้ยงไม่ให้บอสเข้าบ้านตอนนี้เนี่ยว้าวุ่นมากๆเพราะว่าเราจะต้องวาง TV Woman หลายตัวเลยนะครับผมนี่ฮะแทนที่เราจะเอาตังมาแล้วได้อัพตัวเงินนะครับทุกคนแต่เราต้องมาแบบแก้ TV Woman เพื่อที่จะมาจัดการตัวเลือดเยอะเห็นปะโดนหลับโดนอะไรไปนะฮะซึ่งโอ้โหตอนนี้นะผมว่าผมจบ TV Woman ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับต้นเกมมันเห็นชัดเจนแล้วแหละมาถึง wave 14 นะฮะก็อาการมันก็จะประมาณนี้ซึ่งผมจะให้คะแนน TV Woman ไว้ที่ 5 คะแนนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันวุ่นวายนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคแล้วครับทุกคนแล้วรอบถัดไปนี้นะครับก็เป็นรอบที่2นะครับมาที่ระดับ hard กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งรอบที่2ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมน่าชื่อว่า อะไรวะจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมอ่ะเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกก็เหมือนเดิมครับเราต้องวางตัวเงินกันก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันเหมือนกับเราลงมาฟาร์มเริ่มต้นนะครับโอเคตอนนี้เราก็ปล่อยให้มอนเนี่ยมันเดินไปนะครับรอตังแป๊บนะครับอ๋อทุกคนแล้วตอนนี้ดูวงครับดูวงคือวงแม่งโหดมากอะทุกคนวงแบบตีคุ้มมากนะครับผมก็จะมาวางที่เดียวกันกับ TV Woman ละกันนะครับนี่เลยตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีใครผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วพอเราวางได้1ตัวเนี่ยนะครับผมเราก็จะมีกำลังใจในการวางตัวเงินต่อไปนะครับคือมันจัดการได้แน่นอนนะทุกคนดูดิ damage มัน400นะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะตีช้าไปนิดนึงนะแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะจัดการได้สบายนี่เห็นปะ โอ้โหโคตรชิลเนี่ยถึงบอกว่าผมมองว่ามันเป็นตัวต้นเกมตัวใหม่เลยที่มันจะมาทดแทน Dark Speaker ได้นะครับทุกคนนี่ฮะแต่ไม่รู้ว่าช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราจะได้วุ่นวายกับมันในการอัพหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับตอนนี้ผมวางฟักทองหมดเรียบร้อยนะครับ5ตัวนะครับแล้วเราก็จะมาวางตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับทุกคนอันนี้คือจุดที่ผมชอบมากนะทุกคนเพราะว่านี่ครับมันตีซ้อนกันได้ไงทุกคนมันสามารถตีได้2เส้นเลยนะครับนี่ครับตรงนี้คือคุ้มมากๆนะครับเราก็จะวางตรงนั้นลงไปเลยโอ้โหเห็นปะ คือไม่วุ่นวายเลยครับวางก็คือจบเลยฮะสามารถจัดการได้แต่ว่าโอ้โหเฮ้ยไอ้บอสหลับตัวนี้แหละคือปัญหาของมันครับทุกคนปัญหาใหญ่เลยซึ่งผมก็คงต้องอัพตัวนี้นะครับเพื่อมาสู้บอสหลับนะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้บอสหลับมันเข้าบ้านเรานะแต่ว่าบอสหลับมันยังไม่มาถึงหรอกนะผมก็จะทำการอัพเงินก่อนละกันนี่เห็นปะชิวๆฮะพอเรามีตัวละครที่เรารับมือได้ชิวเนี่ยเห็นปะตีโบ๊ะตายตีโบ๊ะตายอะไรเงี้ยเราก็จะมี เวลามาอัพเงินมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้เงินมากขึ้นนะโอ้โหบอสหลับไอ้เชี่ยบอสหลับมึงทำอะไรวะเนี่ยนี่ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบชิวๆฮะเห็นปะตีได้ครับผมเฮ้ยแล้วบอสหลับทำอะไรมันไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมขออัพขั้นขึ้นหน่อยละกันนะครับเพื่อให้มันตีบอสหลับได้ไวๆหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าบอสหลับทำอะไรมันไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้ตีไวมากครับโอ้หลับอยู่นะ หลับอยู่หลับอยู่ โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ครับโอ้โหตีบอสหลับเกือบตายทุกคนดูดิ เดี๋ยวนะถ้าผมเอามาอีกตัวหนึ่งบอสหลับเข้าบ้านไม่ได้เลยเนี่ย โบะนี่ไงเรียบร้อยครับ โอ้โหโคตรตึงฮะ แล้วเราก็อัพตัวนี้ละกันนะครับอัพตัวข้างหน้าให้มันจัดการได้ง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตังมาครับโอ้โห wave ที่10เนี่ยดูดิคืออัพตังได้โคตรไกลอ่ะตอนเนี้ยนะครับผมแล้วก็บอสหลับโคตรเยอะทุกคนเยอะไปไหนครับเนี่ยไอ้ก็เยอะเกินโอ้โหแต่ผมก็ลืมที่จะอัพตัวละครขึ้นไปนะทุกคนคืออันนี้เรามาดูภาพรวมนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมไม่สามารถที่จะบอกได้หรอกว่าตัวไหนมันดีที่สุดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็จังหวะในการวางด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมมองเลยว่ามันชัดเจนกว่านะครับผมคือมันชัดเจนเลยว่ามันน่าจะดีกว่า TV Woman นะทุกคนนี่ครับตอนนี้ก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยครับเห็นปะพออัพตันเนี่ยคือเราไม่ต้องมาวุ่นวายทุกคนเราไม่ต้องมาวางเยอะเห็นปะนี่ครับมันจัดการได้นะครับไม่ต้องมาวางแบบว่ามาวางแก้จุดทีละ 3-4 จุดเหมือน TV Woman รอบที่แล้วนะคืออันนี้มันชัดเจนมากๆนะครับทุกคนเนี่ยวางตัวเดียวก็คือพอมาถึง wave เนี่ยทุกคนเราอัพตังได้เยอะแล้วนะครับเราก็แบบเนี่ยตอนนี้เงินผมเนี่ยผมว่าผ้าผมมีไททันมานะผมก็วางไททันได้แล้วทุกคนวางตัว mythic ได้แล้วนะตอนเนี้ยคือมันเป็นตัวแบกที่ค่อนข้างดีเลยนะเอาจริงตัวละครตัวนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนมันที่ 7.5 คะแนนนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยวุ่นวายครับแล้วมันเคลียร์มอนได้ดีนะครับก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มานะครับโอเคเราไปดูตัวถัดไปครับโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตัวถัดไปนะครับผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะ Engineer มันตัวแพงสุดเดี๋ยวเราเอาไว้สุดท้ายนะครับผมขอข้ามมาที่ Drak Speakerman ครับซึ่ง Drak Speakerman เนี่ยนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับที่สามารถวางได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันให้ตังมา200นะครับแล้วก็สามารถที่จะวาง Speakerman ได้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ ตัวนี้เนี่ยคือถ้าจะให้เหมาะนะครับมันต้องไม่วางตัวเงินนะครับมันต้องอัพ Drak Speakerman ไว้ก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันเนี่ยจัดการมอนได้แล้วก็ให้มอนไม่หลุดนั่นเองนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับนั่นก็คือการอัพมันนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดเราวางตัวต้นเกมก่อนแบบนี้นะครับเวลาที่ skip wave เนี่ยเราจะไม่ได้ตังค์นะครับผมคือมันอาจจะทำให้เราขาดทุนได้ในบางจังหวะนะครับผมนี่ครับอย่างตอนนี้ wave 4ผมก็เพิ่งวางตัวเงินได้เพียงแค่4ตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการรับมือมอนเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า Dark Speakerman เนี่ยมันเอาอยู่นะทุกคนนี่ครับมันตีมอนอยู่ฮะเอาโหละพอถึงขั้นนี้นะครับผมดูทรงแล้วมันตีมอนอยู่เนี่ยผมก็จะมาวางตังก่อนละกันนะครับโอ้แต่ว่าบอสหลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หลับว่ะเอาว่ะบางทีมันก็หลับบางทีมันก็ไม่หลับทำไมวะเนี่ยทุกคนผมงงนะเนี่ยโอเคขั้นนี้นะครับเราต้องอัพแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวบอสหลับจะวิ่งกลับมานะครับผมเราก็ต้องตีบอสหลับให้ตายนะครับทุกคนนี่ครับตีมันนี่ครับอุ้ยโดนหลับเชี่ยนี่ครับอุ้ยเอ้ยเฮ้ยจะเล่น stun กันอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอโอ้ยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่รับมือกับบอสหลับได้ดีเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเอาว่า แล้วทีนี้ตังมาแล้วก็อัพให้ตันเลยแล้วกันนะครับนี่ครับพอ Dark Speaker อัพตันนะครับผมเราก็สามารถที่จะวางตัวเงินได้ยาวๆนะครับแต่ต้องมาดูกันว่า Dark Speaker เนี่ยจะรับมือให้เราได้ถึงไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาสักแบบ wave 14 wave 15นะครับเรามาดูกันว่าเราจะอัพตัวเงินได้กี่ขั้นกันนะครับเพราะว่าเป้าหมายของตัวต้นเกมที่ดีนั้นนั่นก็คือการส่งตัวเงินไปให้อัพได้ไวที่สุดนะครับทุกคนก็คือเวลาที่เราอัพยิ่งอัพตัวเงินได้ไวนะครับเกมนั้นเนี่ยเรายิ่งได้เงินมาใช้เยอะนะครับนี่เลยโอ้โหตอนนี้ Dark Speaker ถือว่าคือปล่อยพี่น้อง Dark Speaker บอกว่าอัพให้กูแค่ช่วงแรกพอหลังจากนั้นปล่อยพี่น้องเดี๋ยวพี่โซโล่เองนะครับนี่เห็นปะ wave 10นะ Dark Speaker ก็ยังโซโล่ได้นะครับทุกคนโหตึงจัดเลยนี่ครับเราก็เก็บตังค์อย่างเดียวนะครับเก็บตังค์มาเพื่อที่จะมาวางตัวเงินของเรานั่นเองนะครับนี่ครับอัพยาวๆโอ้โห Dark Speaker เนี่ยมันต้องเอาเพื่อนมาลงเพิ่มเลยเนี่ยเอาจริงถ้าผมวางเพิ่มนี่ก็คือสบายเลยหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตรงนี้นะครับโอ้โหเฮ้ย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 เพิ่งบอกไปว่าหวานเจี๊ยบเฮ้ยตีเขาหน่อยอ้ายนี่ครับโอ้โหชิลเลยชิลเลยไม่มีใครผ่านได้เลยครับ Dark Speaker ครับโคตรตึงฮะโอ้โหแล้วมีตังมาอัพเงินครับโคตรเยอะเลยครับเฮ้ยหรือว่า Dark Speaker ก็ยังคงเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆอยู่วะเนี่ยทุกคนโหดูดิ2ตัวเนี่ยที่ wave 12นะครับทำให้ผมอัพฟักทองถึงขั้นเลเวล4นะเกือบครบทุกตัวแล้วอ่ะทุกคนเนี่ยครับ wave 13ครับโอ้โหตัวอื่นแทบจะทำไม่ได้เลยนะแบบนี้เฮียเราดูถูก Dark Speaker เกินไปว่ะทุกคนเมื่อกี้โอ้โหต้องขออภัยที่หมิ่นประมาทเลยนะเนี่ยมันโหดมากครับนี่ครับโอ้โหเฮ้ยยิ่งเห็นชัดครับยิ่งนานไปยิ่งเห็นชัดเลยเนี่ยดูดิเนี่ยตัวเงินผมตันได้แล้วที่ wave 14ทุกคนแล้วก็ เนี่ย Dark Speaker ยังไหวอยู่อะทุกคนยังรับมือได้อีกอะโอ้โหโคตรตึงเนี่ยโอ้โหเชียละผมว่า Dark Speaker แม่งยังโนหนึ่งอยู่ว่ะเฮ้ย โนหนึ่งสำหรับของถูกอยู่ว่ะเนี่ยเห็นปะผมยังสามารถไล่อัพตัวเงินได้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วหลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ผมอัพตัวเงินได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยคือถือว่า Dark Speaker เนี่ยส่งเรามาถึงฝั่งแล้วทุกคนจริงๆฮะส่งเรามาถึงฝั่งแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เราก็สามารถวางไททันวางอะไรได้แล้วนะครับโอ้โหเฮ้ยทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนน Dark Speaker ไปถึง8คะแนนครับทุกคนครับ8คะแนนครับฟังไม่ผิดครับ Dark Speaker แม่งตึงมากครับวาง2ตัวคือส่งให้ไปถึงวางไททันได้เลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปว่าจะตึงแค่ไหนครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนและรอบนี้นะครับเราก็มาในรอบของคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับโอ้โหตัวนี้ก็สามารถที่จะวางได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแล้วผมบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยผมเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกชอบจริงๆฮะผมชอบจริงแล้วผมชอบได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เลยเริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมาวางไกลๆเพราะว่าเราวางตรงไหนเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งออกจากตรงนั้นนะครับที่แน่ๆเลยเริ่มแรกเลยผมชอบโมเดลนี้มากเชื่อผมรู้สึกว่ามันเท่มันน่ารักดีอะทุกคนแล้วรอดูตอนที่มันเจอกันกับมอนนะฮะคือแบบเป็นอะไรที่ผมชอบจริงๆฮะทุกคนนี่ฮะพอมันเจอกันกับมอนครับทุกคนดูดิมันก็ยิงแบบนี้ทุกคนคือแม่งโคตรโกงเลยนะคือมันพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมอนจะไม่โดนมันครับถึงแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่200นะครับแต่ว่าด้วยความที่มอนเนี่ยวิ่งชนมันไม่ได้นะเพราะว่ามันยิงก่อนนะทุกคนโอ้ยหุยแต่ว่า มันก็ดูเหมือนจะไม่ไหวนะเนี่ยเฮ้ยมันต้องทางซิกแซกซะหน่อยนะนี่ครับเราก็โอ้โหจะรอตังค์ก่อนวะแต่น่าจะวุ่นวายนิดนึงนะตัวเนี้ยผมว่าน่าจะว้าวุ่นอยู่นะเนี่ยคือเราอาจจะต้องอัพให้มันสักนิดนึงนะครับผมมันถึงจะโหดนะแต่ตอนนี้ผมขอวางเงินไปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่วางเงินเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่โหดอีกนะครับผมนี่ครับเงินมาแล้วก็ค่อยอัพนะฮะนี่ครับมันสามารถยิงได้แต่ว่าโอ้โหเฮ้ยพอมอนมาเรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนจะยิงไม่ทันนะทุกคนโอ้เลือด200แล้วเหรอเฮ้ยแล้วตัวเลือด500ไม่ออกมาวะเนี่ยไอ้เลือด500อยู่ไหนไอ้ออกมาดิเฮ้ยไม่ออกมาวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยโอเคออกมาพอดีโอ้โห เกือบตุยซะแล้วเรา โอเคแล้วตัวถัดไปน่าจะเป็นตัวที่ถือปืนกลนะตอนนี้ตัว500ก็โอ้โหมันยิงช้าทุกคน ยิงช้าไปนิดนึงนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมวางเพิ่มแล้วกันนะครับผมว่าเราต้องวางเพิ่มเพื่อให้มันยิงช่วยกันนะครับเฮ้ยแล้วฮอวางได้แค่2ตัวอย่างนั้นเลยโอ้โหเรียบร้อยครับโดนเข้าบ้านไปโอ้โห มันก็ตัว epic กันเนาะทุกคน ผมว่ามันก็ใช้งานยากนิดนึงแล้วตอนนี้คือผมเนี่ยยังไม่ได้วางตัวเงินเพิ่มเลยนะครับนี่ครับยังไม่มีจังหวะได้วางตัวเงินเพิ่มเลยนะ ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวขอวางเพิ่มหน่อยละกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวถือปืนกลเนี่ยมันน่าจะรับมือให้เราได้อยู่เห็นปะคือมอนชนมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันยิงไวครับตอนนี้น่าจะมีปัญหาอีกทีนึงก็คือตอนชนกับตัวหลับเนี่ยแหละทุกคนนี่ครับโอ้โหมารับมือได้รับมือได้ นี่ผมโคตรชอบนะผมชอบที่แบบว่ามันยิงได้ทุกคนมันเท่ดีนะผมว่า เท่โอ้โหแต่ นี่ครับ แต่นี่เลยครับปัญหาคือ เลือดมันน้อยอ่ะทุกคน เลือดมันน้อยจัดๆเลยนะครับตอนนี้ อ่ะอัพขึ้นไปปืนกล2ตัวตอนนี้น่าจะไหวอยู่หรือเปล่าขอให้ยิงทันละกันเด้อหวังว่าอย่างนั้นเด้อไอเด้อโอ้โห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 ดูการยิงดูการยิงดูการยิงเชี่ย นี่ครับคือห้ามเข้าใกล้ครับผมนี่มาแล้ว2ตัวเนี่ยผมว่า2ตัว combo กันผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่เฮ้ย3ตัวว่ะ3ตัว combo ครับแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้อัพตัวเงินเลยครับทุกคนปัญหาเลยคือเราไม่ได้อัพตัวเงินเลยนะครับอ๋อ อ่ะเดี๋ยวอัพตัวเงินซะหน่อยละกันนะครับแล้วก็โหผมอยากเห็นตอนที่มันแบบว่ามันรวมร่างกันยังเลยว่ะทุกคนผมยังไม่ตัดตัวนี้ไปแล้วกันนะผมอยากจะรู้ว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะทุกคน ขออนุญาตใช้เวลาเยอะกับตัวนี้หน่อยนะผมชอบมากเลยนะเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะนี่ครับ3ตัวครับ3ตัวเราดมยิงครับคือถ้ามันมาเยอะๆเนี่ยทุกคนมันจะไม่สามารถมาชนตัวแบบตัวแรกได้อะแล้วมันก็จะโหดอะทุกคนโอ้โหโหดู เชี่ยแล้วบอสหลับมาก็เรียบร้อยเลยครับโอ้นี่มาแล้วของแท้ของเรา ของแท้ของเรา Titan Camera ครับ ยิงทันไหมครับยิงทันไหมครับอ้ายโอ้ยทันว่ะนี่ครับเฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะชอบโอ้โคตรชอบเลยทุกคนชอบจริงอันนี้ชอบจริง ผมรู้สึกว่ามันเท่มาก นี่ฮะโอ้ยต้องมาช่วยกันหน่อยผนึกกำลังยิงช่วยกันถ้ามึงยิงช่วยกันเนี่ยมอนมันจะชนไม่ได้นี่ไงนี่ไงโอ้โหมาแล้ววางเพิ่มได้ไหมเนี่ยไม่ได้จริงว่ะ วางได้แค่2ตัวครับแล้วทีนี้ก็โอ้โหบอส เฮ้ยบอสก็ชนไม่ได้เปล่าวะถ้ามันยังคงอยู่3ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะโหดมากอย่างที่บอกครับว่าตัวต้นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าต้องรับมือต้นเกมได้นะเว้ยไอ้รับมือได้มันรับมือได้แทบทุกตัวอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องทำให้เราได้มีเวลามาอัพเงินอย่างสะดวกสบายอัพเงินได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมมองว่ามันรับมือได้แหละทุกคนแต่ว่า มันทำให้เราไม่ได้อัพเงินนะครับผมก็ขอให้คะแนนตัวนี้สัก 4.5 แล้วกันนะครับผมไปตัวต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนโอเคละครับทุกคนและตอนนี้เราก็มากันสักทีนะครับกับตัวละครต้นเกมที่แพงที่สุดอย่าง Engineer นั่นเองนะครับซึ่ง Engineer เนี่ยสามารถวางได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับแล้วผมก็จะวางตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวางตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมันก็จะออกมาไวนั่นเองนะฮะแต่ Engineer จะไม่เหมือนกับฮอนะครับเพราะว่าฮอเนี่ยมันต้องไปวางที่หน้าบ้านแล้วก็มันจะส่งคนลงจากฮอตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะแต่ Engineer เนี่ยมันจะสามารถยืนตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีมอนออกจากหน้าบ้านนะครับโอ้โหตัวแรก นี่ฮะตัวแรกรถ Engineer เลือด500นะครับมาดูกันว่ามันจะช่วยเราได้สักแค่ไหนนะครับผมรถ Engineer ตัวนี้นะก็น่าจะชนได้10ตัวเพราะว่ามอนมันเลือด50นั่นเองนะทุกคนโอ้แต่ว่า Engineer รู้สึกว่ามันมาไวจังวะเฮ้ย Engineer มาโคตรไวทุกคนนี่ฮะผมว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะอยู่นะน่าจะรับมือให้เราได้เยอะอยู่นะครับพอเงินมาเราก็อัพเงินเลยก็แล้วกันไม่ใช่สิวางเงินเราคงต้องมาดูกันที่เว็บพวกแบบ 12 13 14 อะไรประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับว่าภาพของ Engineer ในเว็บนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคมีตังนิดนึงเราก็วางเลยนะครับที่ผมวางตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าตอนที่ไอตัวหลับมาทุกคนมันจะได้แบบมาเสียเวลากับตัวเงินนะมาเสียเวลาทำให้ตัวเงินหลับอะไรประมาณนี้นะครับเราจะได้มีเวลาเพิ่มนะครับผมอ๋อแล้วตอนนี้ผมว่า Engineer มันไหวนะครับพอ Engineer มันไหวเนี่ยผมก็จะวางตัวเงินไปเยอะๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะได้มีเงินในช่วงท้ายเยอะๆนั่นเองนะ ถ้ามันยังไหวอยู่ผมก็จะยังไม่อัพนะโอเคโอ้โหเฮ้ยผมว่าเราน่าจะต้องได้อัพแล้วแหละจังหวะนี้แต่ว่าก่อนอัพก็ขอหน่อยละกันสักตัวนี่ครับอัพขึ้นมานะ Engineer ตอนนี้ก็อัพขึ้นมา1ขั้นนะครับมาดูกันว่ามันจะชนได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่ามอนมันเยอะเหลือเกินว่ะทุกคนตอนนี้มอนเยอะจัดๆเลยนะครับผมจะไหวบ่นี่อ้ายอัพขึ้นมาหน่อยละกันเลือด 5,000 เลือด 5,000 แล้วผมว่าเราน่าจะพอที่จะอัพตัวเงินได้อยู่นะ เดี๋ยว Engineer จะได้คะแนนไม่เยอะนะครับผมถ้าเราไม่อัพตัวเงินนี่ครับออกมาแล้วเริ่มเป็นส้วมที่ใหญ่ขึ้นเลือด 5,000 นะก็ชนได้หมดแล้วตอนนี้ไม่ว่าเป็นใครก็มาเหอะ Engineer บอกนะครับผมผมไม่ได้บอกนะ Engineer บอกนะครับนี่ครับผมอัพเงินเลยตอนนี้โห เฮ้ยเลือด 5,000 นี่คือ มันสามารถชนบอสตัวนี้ตายได้แบบสบายๆเลยเนี่ยทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ ด้วยความที่มันใช้ราคาไม่แพงอะครับทุกคนนะราคามันค่อนข้างที่จะถูกเลยอะผมก็จะอัพให้มันอีกหน่อยละกันเด้อนี่ครับเลือด10,000ผมว่าน่าจะชนได้เยอะอยู่อันนี้เลือด 5,000 นะเรียบร้อยฮะเฮ้ย Engineer มันเอาเรื่องนะเนี่ยของแท้นะเนี่ยมันเหมือนจะเสียวๆนิดนึงนะทุกคนแต่ผมว่าก็ไหวครับไหวชิวครับนี่ครับเราก็มาอัพเงินก่อนละกันเพราะว่าเราจะได้รถถัง Engineer สักทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราได้รถถัง Engineer เนี่ยหลังจากนั้นคือสบายแล้วครับชีวิตนี่ก็สบายขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็อัพตังครับอัพตังตังสำคัญกว่าครับตอนนี้ถ้ามันยังไหวเนี่ยเราก็อัพตังให้เลยนะเงินจะได้เยอะนะครับผมนี่เดี๋ยวขั้นถัดไปเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะค่อยอัพรถถังและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมวาง Engineer เพียงแค่ตัวเดียวนะทุกคนก็ ไม่แย่นะเอาจริงแต่ว่าถ้ารถถังมาเนี่ยเราก็น่าจะชีวิตดีขึ้นแบบ 300% อ่ะนี่ครับอัพขึ้นให้หน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ 4,000 เพื่อที่จะวางรถถังตัวเดียวเลยละกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่ารถถัง1ตัวเนี่ยจะส่งตัวเงินไปอัพตันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้เลือด 2,000 เนี่ยหวานเจี๊ยบชิวชิวครับแทบจะไม่เข้าเลยเนี่ยเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับยิ่งรถถังมาเลือด 50,000 แล้วก็ยิงได้ด้วยเนี่ยผมว่าเอาเรื่องนี่ครับโอ้โหบอสเลือด 4,000 โอ้โหโดนหนักอยู่นะเมื่อกี้หนักจัดแต่ว่าเลือด 20,000 มาแล้วจู้เอ็งตุยแน่เอ็งตุยแน่นี่ 20,000 โบ๊ะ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 โอ้โห บอสหลับที่แบบตัวอื่นๆเคยรับมือยากๆอะทุกคน Engineer คือแบบง่ายมากเลยนะครับตอนนี้โอ้แล้วผมก็ยังไม่อยากที่จะ ตัดจบตอนนี้นะทุกคนผมขอนี่ครับอัพ Engineer ตันและ1ตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามีเงินครับเราก็มาอัพตัวเงินหน่อยละกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงแค่เรื่องต้นเกมนะยังไม่เท่า Dark Speaker ครับทุกคนเอาจริง แต่ว่า Engineer เนี่ยมันอาจจะส่งเราไปถึงกลางเกมได้สบายๆแล้วเนี่ยพอมีรถถังมารู้สึกว่าอะไรๆก็น่าจะดีขึ้นแต่ว่าอัพเงินได้ช้ากว่านะ Drak Speaker แม่งส่งให้อัพเงินได้ไวกว่าเยอะเลยนะครับนี่ครับรถถังพร้อมชนโบ๊ะมาดิรถถัง2ตัวมาพร้อมกันนี่คือยิ่งโอ้โหมาดิโบ๊ะมาดิมาดิสัก3ตัวเนี่ยโอ้โหน่าจะมันนี่ครับแล้วตอนนี้คือผมใช้ Engineer เพียงแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าตัวเดียวของ Engineer เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าภาพต้นเกมนะครับทุกคนผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละก็ Engineer เนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับทุกคนไม่ได้แบบโหดเวอร์วังนะครับในส่วนต้นเกมนะเพราะว่าในคลิปนี้เรามาในคลิปของต้นเกมไม่ใช่กลางเกมนะครับแต่ว่าถ้ากลางเกมเนี่ย Engineer จะชนะตัวอื่นนะครับทุกคนเอาเป็นว่าในส่วนของต้นเกมผมให้คะแนน Engineer อยู่ที่ 7.5 ก็แล้วกันนะครับทุกคนและผู้ชนะของเราในคลิปนี้นะครับผมขอยกให้ The Best ต้นเกมนั่นก็คือแทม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  Skibidi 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 Dark Speaker นั่นเองนะครับทุกคนเป็นตัวต้นเกมที่โคตรดีส่งให้ตัวเงินเนี่ยอัพตันได้โคตรไวนะครับเอาจริงผิดคาดผมนะครับผมไม่คิดว่าจะเป็น Dark Speaker นะแต่พอมาลองจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมก็ว่าพี่เขาไม่ได้เพราะว่าพี่เขาเป็นตัวต้นเกมที่ดีจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็ทุกตัวที่ผมเอามารีวิวนะครับที่ร้าน Bew PaKorn มีขายทุกตัวนะครับ เว็บ Bew PaKorn ก็ด้านล่างคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าใครคิดยังไงช่วยคอมเมนต์กันลงมาหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าทุกคนคิดยังไงกับคลิปนี้นะผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไปละกดไลค์ให้ด้วยเด้อบ๊ายบายเจอกัน